ก็ morning เช้านี้นะครับทุกคนเราก็ปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยว เราก็จะไปใช้ชีวิตกันตอนนี้ประมาณใกล้ 6:30แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงเช้าเราจะไปซื้อโจ๊กหน้ามอแล้วก็น่าจะแบบปาท่องโก๋นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านจะเปิดไหมนะครับทุกคนโอเคไปกันเลยครับ คือเมื่อกี้เราลงไปซื้อกาแฟมานะครับทุกคน เพราะว่า กินก่อนวันนี้เรามีแผนว่าจะกลับบ้านด้วยนะครับ ใช่ นะครับ ก็มีแผนว่าจะกลับบ้านแล้วก็ วันนี้ที่มาซื้อกาแฟตอนเช้าไม่ใช่อะไรนะทุกคนเรายังไม่ได้นอนเลย โอเคครับเดี๋ยวเราขับรถไปซื้อ ขนมก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ดูแล้วว่าร้านโจ๊กกับร้านปาท่องโก๋ที่เราซื้อประจำ เขาไม่ขายนะครับวันนี้เดี๋ยวลองมาดูว่าร้าน ที่เปิดมีอะไรบ้างนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับทุกคน ใช่ ก็คือ โจ๊กไม่มีนะครับเราก็เลยซื้อเป็นขนมจีบแล้วก็ ซาลาเปามาแทนนะครับทุกคนแล้วก็กาแฟที่บอกไปเมื่อกี้เนาะเฮ้ยแล้วก็อย่างหนึ่งมีปาท่องโก๋ด้วยนะครับทุกคนเราเพิ่งเห็นว่าร้านนี้เขาก็ขายด้วย เนาะ เราไปกินข้าวเช้ากันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็น่าจะอุ่นแกงของเมื่อวานเนาะเพราะว่าเมื่อวานก็ยังมีแกงอีกเยอะแยะเลยก็เดี๋ยวอุ่นแกงเรากินในมื้อเช้าพร้อมกันแล้วก็หลังจากนั้นจะเตรียมตัวอาบน้ำเตรียมตัวแล้วก็ดับของกลับบ้านกันนะครับ นี่นะครับทุกคน แต่มันเสียดายมันมีแค่นมข้นนะครับมันไม่มีสังขยา ก็นะครับทุกคนตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเตรียมตัวที่จะ ลงทะเบียนเรียนเพราะว่าตอน 9 โมงเรามี ลงทะเบียนเรียนนะครับที่จริงเขาก็ ให้ลงแล้วแหละแต่ว่าตอนนั้นนะเราลงไปได้3วิชาแล้วกดไปก่อนต้องสรุปว่ามันเปิดไม้ลงอีกทีก็คือวันนี้นะครับเดี๋ยวระหว่างรอ เขาเปิดให้ลงตอน 9:01 น.นะครับตอนนี้ 8:40 กว่าแล้วนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราขอดับ สายช่วงสายชาร์จอะไรเงี้ยครับทุกคนเดี๋ยวเข้ากระเป๋าก่อนเนาะ ใช่ ถ้าเดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับทุกคน ดับของเสร็จก็เดี๋ยวขนขึ้นรถแล้วก็ได้กลับบ้านกัน ก็สรุปว่านะครับทุกคน เมื่อกี้เราแบบเขียนรหัสวิชาอะไรไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลุ่มตั้งไว้ในโน้ตเนาะ แล้วกะว่าแบบพอเขาเปิดให้ลงก็เราจะคัดลอกแล้ววางแล้วก็ใส่กลุ่มแล้วก็กด enter เลยใช่ไหมกด เพิ่มเลย สรุปว่าเพิ่งเห็นว่าเขาเปลี่ยนเป็นวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนซึ่งเขาโพสต์ก็น่าจะประมาณเราไม่รู้เวลาที่แน่ชัดนะครับ แต่ว่าก็โพสต์ก่อน แต่เราไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามในเพจนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ได้แบบเตรียมตัวเพิ่มไปอีกหนึ่งวันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ใช้เวลาตรงนี้นะครับ ในการจัดของแล้วก็ขึ้นรถกันนะครับทุกคนโอเคครับ เดี๋ยวเราขอไปจัดของก่อนนะครับทุกคนโอเค แล้วก็อีกอย่างนะครับทุกคนเดี๋ยว เมื่อกี้เราบอกว่าจะไปจัดของใช่ไหมแต่ว่า เราอ่ะมีคลิป YouTube ที่ต้องลงที่จริงอ่ะมันต้องลงเมื่อวาน แต่ว่าเรามีปัญหาเรื่องแอปตัดต่อมัน render ช้านะครับเพราะเราตัดใน CapCut ใช่ไหมทุกคน แล้วตอนนี้ CapCut ที่ตัดใน MacBook อ่ะ มันเวลา render ออกมามันช้ามากๆ เราก็ไปหา แบบข้อมูลใน TikTok อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออตั้งแต่อัพไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมนะ แต่ว่าพอเข้าไปดูข้อมูลในนู่นนี่นั่นเขาก็บอกว่าเออนี่นะพออัพ iOS 26 แล้วใช่ไหม มันก็แบบ render ช้าหรือว่าไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะทุกคนแต่ว่าเมื่อวานนะแบบเราอัพคลิปนานมากๆ ทุกคนตั้งแต่บ่าย 2จนถึง ตี 3ของวันนี้ ที่จริงอ่ะเราอัพก่อนหน้านี้อีก แต่ว่ามันแบบ มีปัญหาตรงที่ว่ามันหยุดการอัปเดต มันหยุดการแบบ export คลิปของเราไปทุกคนซึ่งตอนนั้นอ่ะเราแบบเปิดคอมตั้งไว้ใช่ไหมเอ้าอยู่ๆมาดูตอนเช้านะครับ ก็มันหยุดไปแล้ว <laughs> มันหยุด ซึ่งมันได้แค่ 17%แล้วก็เราต้องมานั่งอัพใหม่ มันทำให้การลงคลิปของเราต้องเปลี่ยนแผนไปเป็นมาลงวันนี้แทนนะครับ ซึ่งเป็นคลิปของ4วันก่อนสอบ final นะครับ เดี๋ยวเราไปลงคลิปกันก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ จะได้ไปจัดของกัน เพราะว่าก็ยังมีเวลาเหลือๆอยู่นะครับ ครับคลิปเราก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ลงคลิป YouTube เสร็จแล้วนะครับทุกคนก็คือคลิป vlog 4วันก่อนสอบ final เนาะ ก็ไปติดตามกันได้นะครับเราจะลงก่อนคลิปนี้แน่นอนเพราะคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่า สอบ final เสร็จแล้วเนาะแต่ว่าอีกคลิปก่อนหน้าก็จะเป็นกับ vlog 4วันก่อนสอบ final อะไรเงี้ยสามารถติดตามกันได้นะครับถ้าใครสอบอยู่ นี่นะครับทุกคนก็คือ ของที่เราจะเอากลับบ้านกันนะครับเพราะว่า เมื่อวานอ่ะเราได้แบบกวาดบ้านถูพื้นแล้วก็ ล้างสิ่งต่างๆไว้เสร็จหมดแล้วนะครับอุปกรณ์ครัวอะไรก็เอามาไว้ข้างในบ้านเนาะเอามาไว้ข้างในหอแล้วก็ จัดให้มันสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบพวกผ้าเพราะว่าเราอ่ะปิดเทอมแล้วไงก็น่าจะอยู่บ้านยาวๆเลยเพราะว่าเราปิดประมาณ เกือบ20วันนะครับที่จริงมันปิดนานกว่านั้นแต่ว่าเราอ่ะต้องไปทำภารกิจอีกของเราใช่ไหมก็เลยต้องมามหาลัยก่อนเนาะ ก็นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาของขึ้นรถก่อนนะครับแล้วไว้เจอกัน ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ออกมาแล้วนะครับมาใส่น้ำมันอยู่นะครับทุกคน เป็น ปั๊มที่ อยู่ระหว่างทางนะครับก็เดี๋ยวก็ขับรถยาวๆไปแล้วก็ถ้ามันจอดตรงไหนซื้ออะไรก็เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ เมื่อกี้นะครับทุกคนตอนนี้เรา ถึงลานสกาแล้วนะครับก็ กำลัง เมื่อกี้ลงไปซื้อ ข้าวขาหมูแล้วก็ก๋วยจั๊บนะครับเพราะร้านนี้เป็นร้านโปรดของพ่อกับแม่ซึ่งเวลากลับแกก็แบบว่าอยากกินก็ซื้อไปฝากแกหน่อยเนาะแล้วก็อีกอย่างนึงที่พ่อชอบก็คือรู้จักไหมมันก็คือลูกตาลโตนดอ่ะ ใช่นั่นแหละพ่อชอบมากเราก็เลยซื้อไปเพราะว่าทางผ่านนะแบบ เขาก็ขายพอดีครับทุกคนเขาขายอยู่ประจำตรงนี้พ่อแล้ว เวลาแกมาแกชอบแวะซื้อเราก็เลยแบบว่า ทั้งพ่อทั้งแม่เลยเราก็เลยซื้อไปฝากนะครับตอนนี้นะครับทุกคนเราถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ เที่ยง ครึ่งแล้วนะครับ ใช้เวลากลับมาก็ประมาณ2ชั่วโมง นิดๆเพราะว่าเราออกจากที่ หอพักก็ ตอน 10:20 ใช่โดยประมาณนะครับทุกคนที่จำได้คร่าวๆแต่ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วเที่ยง32เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เราทำอะไรต่อนะครับเพราะว่าเป็นวันที่แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะทุกคนเพราะว่าเราก็สอบเสร็จแล้วใช่ไหมก็แบบโฟล์ไปแล้วก็หลังจากนี้จะทำอะไรต่อก็ เราติดตามนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ ไปเปลี่ยนชุดมาก็คือไม่ได้เปลี่ยนชุดหรอกก็คือเปลี่ยนแค่กางเกงเนาะเพราะว่าเราใส่กางเกงซับมาเป็นกางเกงขาสั้นใช่ไหมเราก็ถอดกางเกงขายาวออกนะครับเพื่อที่จะให้สบายตัวมากขึ้น เนาะ เราก็เมื่อกี้ไปดับของใส่ตู้เย็นมาเพราะว่าเรามีของสดเนาะ น่าจะไม่ ทำอะไรก่อนนะครับทุกคนเพราะว่า น่าจะพักผ่อนก่อนเพราะเรายังไม่ได้นอนตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับทุกคนยังไม่ได้หลับเลยอ่ะ ก็งงตัวเองเหมือนกันว่าอยู่มาได้ยังไง <laughs> โอเคครับ แต่เรากินกาแฟไปเมื่อเช้าเนาะก็ใช่ เนาะเดี๋ยว plan ของเราอีกหนึ่งชิ้นวันนี้ก็คือทำปกคลิป แต่ว่าน่าจะ ก็คือนั้นไว้แล้วแหละทุกคนแต่ว่าเราน่าจะยังไม่เริ่มทำตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วน่าจะต้องงีบหลับสักแป๊บนึงแล้วก็ค่อยลุกขึ้นมาทำนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันตอนที่เราทำปกคลิปนะครับ สวัสดีตอนบ่ายนะครับทุกคน ตอนนี้บ่ายสามครึ่งแล้วเรา หลับไปนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ลุกขึ้นมากินข้าวก็คือ ข้าวขาหมูนั่นเองครับ ที่เราลงไปซื้อ ซึ่ง ที่เราบอกว่า ซื้อไปฝากพ่อกับแม่แต่ว่าใครจ่ายแม่จ่ายครับ <laughs> เดี๋ยวเราอุ่นน้ำซุปก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้น้ำซุปมันเย็นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเกี่ยวข้าว เนาะ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเลยนะครับคลิปนี้แบบอาจจะเป็นแบบเรียวๆหน่อยนะครับทุกคน เนาะ เขาจะให้แบบมีน้ำแบบมันแบบนี้มาให้ด้วยนะเหมือนพะโล้ เราให้ราดในข้าวแล้วก็ มีน้ำจิ้ม คนเยอะมากนะครับทุกคนร้านเนี้ยแต่ว่าตอนที่เราลงไปอ่ะเราแบบ ไม่ได้ถ่ายให้ดูไงเพราะว่าเรารีบลงไปเอาแล้วก็รีบขึ้นมาเพราะว่าเราโทรสั่งไว้นะครับ แบบแสงมันอาจจะนั้นหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าไฟมันลงมาแบบนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่ก็คือปกคลิปของเราเองนะครับเห็นไหมหน้าจอมันจ้าเกินไปป่ะ เห็นไหม ใช่ก็ประมาณนี้นะครับเราทำเสร็จก็นั่งปั่นอยู่ นานๆเลยนะทุกคนเพราะเรายังไม่ ชินกับ Procreate เนาะเดี๋ยวก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้เห็นการพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะก็ หนึ่งวันของเราก็ประมาณนี้นะครับที่หลังจาก สอบเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเราทำคลิปอะไรลงก็รอติดตามนะครับทุกคนโอเควันนี้บ๊ายบาย